จังหวัดปราจีนบุรี แถลงข่าว พบสารซีเซียมในโรงหลอม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ให้กำลังใจครู นายรณรงค์ นครจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้กล่าวว่า กรณีวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ได้หายไปจากที่ติดตั้งของบริษัท National Power Plant 5A จำกัด ทางจังหวัดปราจีนบุรีตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แก้ไขปัญหาวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้นำกำลังคนและอุปกรณ์มาทำการตรวจสอบตามโรงงานที่คาดว่าวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ที่จะมีโอกาสหลุดรอดเข้าไป โดยมีการทำการตรวจสอบติดตามมาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจวัดรังสีในอุตสาหกรรมโรงหลอมโลหะจากเศษเหล็กที่เลิกใช้แล้ว ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ บริษัทหยงชิงสตีล จำกัด เลขที่ 139 หมู่ที่ 13 ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ บริษัทชาวสตีลอินดัสทรี จำกัด เลขที่ 518/1 หมู่ที่ 9 ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี บริษัท KTP Steel จำกัด เลขที่ 111 หมู่ที่ 6 ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี บริษัท TSB เหล็กกล้า จำกัด เลขที่ 502 หมู่ที่ 9 ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ บริษัทสิงห์ไทยสตีล จำกัด เลขที่ 122 หมู่ที่ 11 ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ทางจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยงานปรมาณูเพื่อสันติ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปกครอง ลงพื้นที่เข้าทำการ โรงหลอมเหล็กในอำเภอกบินทร์บุรีจำนวน 2 โรง และอำเภอศรีมหาโพธิ์อีก 2 โรง พบว่าในรอบแรกยังไม่พบมีการปนเปื้อน จึงใช้เครื่องมือดูดอากาศ ตรวจหารังสีรอบๆบริเวณโรงงานในรัศมี 5 กิโลเมตร โดยเก็บตัวอย่าง ดินน้ำอากาศ ตรวจหาสารปนเปื้อน ก็ยังไม่พบซีเซียม 137 ในช่วงเย็นมีการตรวจสอบในโรงหลอมเหล็กแห่งหนึ่ง ในตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ด้วยเครื่องมือสามารถตรวจพบการปนเปื้อนในฝุ่นที่ได้จากการผลิตโลหะ คือวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ในบิ๊กแบ็ก 24 ถุงรวม 24 ตันที่อยู่ในพื้นที่ปิดของโรงหลอมอำเภอกบินทร์บุรีและมีอีก1ถุงมีการนำไปถมที่บริเวณหลังโรงงานเจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจึงให้ทางโรงหลอมขุดดินใส่บิ๊กแบ็กกลับมาเก็บที่เดิมในโรงงานทางจังหวัดได้ประกาศให้กันบริเวณโรงงานเป็นเขตควบคุม และขณะนี้ขอยืนยันว่าซีเซียม 137 ที่ปนเปื้อนในฝุ่นโลหะถูกควบคุมและจำกัดอยู่ในพื้นที่เฉพาะไม่กระจายออกจากโรงงานและทำการตรวจหาการปนเปื้อนในร่างกายของพนักงานทุกคนที่มีจำนวน 70 คนไม่พบมีการปนเปื้อนตามร่างกายของพนักงานตามข้อมูลทางวิชาการที่ใช้เครื่องมือตรวจสอบสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติสามารถควบคุมและจำกัดสารซีเซียม 137 อยู่ในเฉพาะพื้นที่จากการตรวจสอบยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าซีเซียม 137 ที่พบในโรงหลอมเหล็กจะเป็นชิ้นเดียวกับที่สูญหายหรือไม่ ทางด้านเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติระบุว่ากัมมันตรังสี ที่ตรวจพบในโรงหลอมเหล็กไม่ได้ฟุ้งกระจายอย่างที่ประชาชนกังวลส่วนจุดที่พบบิ๊กแบ็กข้างโรงหลอมซึ่งถูกนำไปถมที่ด้านข้างเจ้าหน้าที่ให้ขุดบิ๊กแบ็กและดิน นำขึ้นมาในพื้นที่ที่กำหนดและตรวจหาอีกครั้งหนึ่งยังไม่พบกัมมันตรังสีจึงไม่มีการปนเปื้อนตามธรรมชาติ นายกิตกวิน อารามรุณหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้เปิดเผยว่า ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์การตรวจค่ารังสีพบว่า ตรวจจับได้จึงได้กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมซึ่งจุดที่พบเป็นจุดหลอมเหล็ก เป็นพื้นที่ปิด เมื่อตรวจสอบในโรงงานโดยรอบรัศมีห่างออกไปราว 10 เมตรไม่พบค่าวัสดุกัมมันตรังสีจึงจำกัดวงเฉพาะที่ตรวจพบส่วนกรณีที่ประชาชนกังวลว่าจะมีการฟุ้งกระจายยืนยันว่าที่ปลายปล่องโรงหลอมมีฟิลเตอร์เป็นตัวดักจับเมื่อฝุ่นเหล็กลอยขึ้นไปติดกับฟิลเตอร์และเย็นลงจะร่วงลงมาด้านล่าง ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน ตั้งแต่วัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ที่ติดอยู่ด้านบนไซโลความสูง 18 เมตรว่าออกมาจากจุดที่ตั้งได้อย่างไรแล้วออกไปนอกโรงไฟฟ้าจนถึงโรงหลอมได้อย่างไรนอกจากนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติไปแจ้งความกับบริษัท National Power Plant 5A จำกัดกับพวก ในความผิดฐาน ในกรณีที่เกิดอันตรายหรือเสียหายอันเกิดจากการประกอบกิจการ ตามใบอนุญาตผู้รับใบอนุญาตมีหน้าที่ระงับเหตุในเบื้องต้นตามแผนป้องกันอันตรายจากรังสี และต้องแจ้งเหตุดังกล่าวให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบทันที รวมทั้งต้องให้ข้อมูลและให้ความร่วมมือแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อแก้ไขบรรเทาหรือระงับ ซึ่งอันตราย หรือความเสียหายนั้น ส่วนข้อมูลอื่นๆ ตำรวจกำลังสอบสวนเพิ่มเติม นายแพทย์สุรินทร์ สืบซึ้ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีระบุว่าได้ตรวจสุขภาพ ผู้เกี่ยวข้องในโรงหลอมไม่พบความผิดปกติ และตรวจสอบการตรวจสุขภาพย้อนหลังก็ยังไม่พบความผิดปกติด้านร่างกาย สิ่งหนึ่งที่สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีจะดำเนินการเพิ่มก็คือ วางระยะในการตรวจสุขภาพผู้เกี่ยวข้องทั้งโรงไฟฟ้า โรงหลอม 6 เดือน 1 ปี ในระยะนี้ยังไม่มีผลกระทบใดๆ ขณะเดียวกันนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจครูที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 บ้านลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้กล่าวว่า หลังจากทราบว่ามีสารกัมมันตรังสี 137 หายไปจากโรงงาน และต่อมาทราบว่ามีการพบว่ามีโรงหลอม หนึ่งในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีด้วยความเป็นห่วงคณะครูและนักเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จึงอยากมาให้กำลังใจครูและได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดและสาธารณสุขจังหวัดมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการที่พบเห็นสารดังกล่าวในพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดและสาธารณสุขยืนยันว่าสารดังกล่าวได้ถูกหลอมกลายเป็นผงแดงอยู่ในพื้นที่ปิดแล้ว และได้สั่งการให้พนักงานในโรงงานดังกล่าว 70 คนได้มาตรวจเลือด แต่ยังไม่มีอาการผิดปกติ ได้ประสานส่วนที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผู้นำท้องถิ่น ทั้งที่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด นายสุนทร คมคาย นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านเขาไม้แก้วได้กล่าวว่าเป็นบทเรียนที่ส่วนที่เกี่ยวข้องจะทำให้กระบวนการแก้ไขฟื้นฟู พื้นที่มลพิษจริงจังมากขึ้น ให้ความสำคัญต่อภาครัฐ รวมถึงรัฐบาลชุดใหม่จะต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้ ทองสุขสิงห์พิมพ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน